ทำเพื่อพี่สิงห์ได้ไหม ทำเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนได้ไหม
ทำเพื่อ เอฟ ซี ทำ
อันนี้อันนี้คือจะให้ทำอะไรครับเนี่ย
จะให้อ่าสับสับ <laughs> จะให้อะไรจะให้อะไร
ให้นุกหอมแก้มปายหนึ่งครั้ง
อุ้ยไม่ได้ให้ปลายหอมแก้มได้ไหม
ให้ปายหอมแก้มนุก
เออไม่เอานุกไอ้นุกมันมันธรรมดาไป
เอาเหรอ
คือ
เพราะว่าเหมือนมันอยากหอมตลอดอยู่แล้ว
อย่าบอกว่าจะให้กลับกัน ตอนนั้นนุกหอมไปตอนนี้จะให้ไปหอมนุกงั้นหรือ
ใช่ ใช่ใช่เลยใช่
โอ้โห ไป มันถึงขนาดนี้แล้วแหละ
เอางี้ดีกว่า
อะ
ผมเอ่อเอาตรงนะ
นุกมันดูดีด้าไปไง
นุกนุกนี่พูดได้ว่าออกงานกับปายมาก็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 สักพักแล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้ยิ่งอยู่กับปายมากสักเท่าไหร่นุกก็ยิ่งจะให้เกียรติปายมาก
อ่า พี่แอบข้างหลังดีกว่า
มากมากขึ้นเรื่อยๆใช่ ถ้าเป็นการหอมแก้ม เดี๋ยวให้ปายเป็นฝ่ายหอมดีกว่าแต่ว่าจะเป็นการหอมมือนุกดีกว่าโอเคไหม
โอเคได้ได้
เพราะว่าเพราะว่า
อ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ถึงแม้อ่า ใช่ใช่นุกนุกให้เกียรติปายมากเลยนะปัจจุบันนี้พูดหรอ
เพราะว่า
ให้เกียรติพี่สิงห์เป็นคนนับเลย
เรายังไม่ได้ไปสู่ขอตามประเพณีลูก
ใช่
นะ ก็เราจะแรงไม่ได้แต่จริงอ่ะก็แอบลอยกันหลายที่อยู่พี่ก็เห็น
พูดไป
พี่ไม่อยากจะพูด
ครับ
เดี๋ยวแม่เบนเขาฟังอยู่
อ่ะ
เรียบร้อย
ให้เกียรติพี่สิงห์เป็นคนนับเขาดาว
โอเค
อ้าวโอเค
นับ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 
อ่ะทุกคน เอฟ ซี มือถือจับมาที่นุกปายครับผม ห้า สี่ สาม สอง จุ๊บเบาๆสักหนึ่งฟอดครับปลายปลายครับ
เอาเอาเบาๆเอาเบาๆลูกแบบ slow slow ลูก แบบ slow เออ
โอ้โห เอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันอ่ะค้างไว้สักสองวิลูก
เอาเอาค้างไว้สักสองวิ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งห้า
ตอนนั้นตอนนั้นเราค้างไว้ไปตอนนั้น
อ่า
เออ
เราค้างไว้
เราค้างลูก
ให้เขาจับภาพนิดนึงครับ
เออ เราไม่
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่ง
เราไม่เรา เราไม่ได้ค้างไว้อ่ะตอนนั้นผมดึงคอเขามาค้างไว้เฉยๆ
เอาเหรอ
อีกรอบหนึ่งนะห้า
เอาหนึ่งเอารอบสองแล้วนะ
สี่สามสอง
สอง
หอมเบาๆสักหนึ่งฟอดครับผม
ทำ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 
โอ้
โอเคครับ
โอเคโอเค
ปรบมือให้นกกับปลาอีกหนึ่งรอบนะ
สุดยอดมาก สุดยอด อะไรเป็นไรเป็นไร
คิสเบาๆอ่ะไป
เป็นไรเนี่ย
ถ้าเราจะเอามาแบบนี้มันน่าเกลียดใช่ไหมเราก็ปั๊บ
อ๋อ
โอ
แหม้
ย
มันช่างท่าทางช่างลีลาเหลือเกิน นะฮะ
ครับผม
ตอนนี้